สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบเพาะกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกวัวนะครับ ที่เสร็จสมบูรณ์ โดยที่ปูได้เฮ็ดคอกลกเฟืองนะครับ อ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิเป็นลักษณะใดนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ลกเฟืองครับ แบบมาตรฐานนะครับ นี่วาสนาครับ อยู่มุมนี่ โอ้ใส่เฟืองได้เต็มที่ กินได้หมดคืน กินหมดคืนก็บ่หมด นี่ครับ นี่นะครับ มื้อนี้ <coughs> เมื่อวานยังมีสองอันนี่ครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีสองถังนี่ สองถังนี่ครับ เมื่อวาน แล้วเมื่อคืน มุมนี่ เป็นของทองคำนะครับ มุมนี้ นี่ หลังจากที่ทองคำลื้อไม้เก่าออก <laughs> ก็ได้เสริมไม้ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เอาเป็นงัวมาผูกมุมนี้แทนนะครับ แต่ก็โลกเฟืองนี่ก็เฮ็ดใหม่พี่น้องเบิ่ง แน่นหนาครับ มาตรฐานแฮง นี่เพิ่มนะครับ ประตูคอกนะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม้สอด ประตูคอกสิเป็นไม้สอดนะครับ นี่ แบบนี้ครับ ส่วนทองคำครับ ส่วนทองคำเอาเขามาไว้มุมพี่แล้ว นี่ นี่ครับ เมื่อคืนหาเรื่องเฮา ตัวหาเรื่องเฮาแม่นบ่ ตัวเห็นเฮามา ตัวหาเรื่องเฮาแม่นบ่ หืม ทองคำ นี่ลกเฟืองของทองคำครับ มาตรฐานคือกันครับ นี่ ใส่เฟืองไว้เต็มแม็กครับ กินได้ฮอดมื้อเช้า เห็นบ่ นี่คืออาการของมันครับ มันคันนะครับ มีทั้งแมง มีทั้งไอ้ขี้เหื้อน มันคันนะครับ คันกับบ่ฮู้จักอยู่เหรอ มันหวยประมาณนั้นนะครับ นี่อีกลกหนึ่งครับ ลกเฟืองทั้งหมดมีหกครับ <coughs> เพราะว่ามี งัว งัวตัวใหญ่อยู่ ห้า แล้วก็มีควายหนึ่งนะครับ รวมแล้วเป็นหกนะครับ มีหกโตก็เลยมี ลกเฟืองอยู่หกจุดนะครับ ตัวละจุดนะครับ ส่วนงัวน้อยสิกินหม่องใดก็กินนะครับ ย่างไปกินหม่องใดก็ได้นะครับงัวน้อยบ่ได้ผูกไว้นะครับ ปล่อย ปล่อยให้ย่างได้ อิสระฟรีสไตล์ในคอกนะครับ สำหรับงัวน้อยนะครับ นี่ครับ ส่วนเราก็จะเอาหญ้าโอ้ยเอาเฟือง เอาเฟืองไปให้ สองทองนะครับ สองทองกินประมาณนี้ครับคืนหนึ่งกินบ่หลายครับ นี่คือ คอกวัวที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ จะไม่มี บ่มีมุ้งนะครับ เป็นคอกงัว ทางบ้านนอกคอกนาทางภาคอีสานเฮานี่สิบ่ค่อยมีมุ้งนะครับ นอกจากสิเป็นงัวที่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นพ่อขุน ไอ้ผสมจังซี่นะ เพิ่นสิกั้น แมลง เพื่อที่จะป้องกันไวรัสในสายเลือดนะครับ ป้องกันเชื้อต่างๆนะครับ เวลาไปผสมนะครับ พี่น้องก็คือ ต้องกางมุ้ง เปิดไฟ เก็บขี้ซุมื้อ อาบน้ำจังซี่นะล้าง มีให้อาหารให้ อาหารเสริมประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้คือเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เนื่องจากงัวบ่มีราคาครับ ถ้าไปลงทุนหลายเกินไปก็สิมีแต่เข้าเนื้อไปเรื่อยนะครับ พี่น้องก็เลยต้อง เลี้ยงตามมีตามเกิดว่าซั่นเถาะ แต่ว่าก็เฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่มีอยู่นะครับ ก็เลยได้แบบนี้ครับ คอกวัว มาตรฐานครับ ทั้งลกเฟืองทั้งไอ้ หลังคาทั้งโครงสร้างนะครับ มาตรฐานครับพี่น้อง สำหรับคอกงัวกลางทงนะครับ นี่ ครับ บรรยากาศ หลังบ้านครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ ค่ำๆ นะครับ ก็ งัวทางผลกะ ผูกให้อยู่น้ำทงน้ำทาครับ เขาคอก <coughs> เขาคอกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งผูกไว้ข้างนอก นี่ครับ เฟืองอันนี้ก็มีแต่ไอ้หญ้า ว่าสิว่าเฟืองแห้งกับซ้ำหญ้าแห้งครับ ไปเอาไปให้สองทองกัน นี่ครับ เฟืองแห้ง ที่ให้สองทองนะครับ โอ้ <coughs> ร่างกายแข็งแรงกะจังสี่ละพี่น้องแล่นขึ้นแล่นลงโดดขึ้นโดดลงจังสี่ละบ่นอนดอก จนฝุ่นมืดอีหลีจังสินอน สองทอง พอสองทองไอ้หายป่วยปุ๊บ บุญหลอดมา <laughs> คือบางที่น่ะมันก็จะมองได้คือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเราเลี้ยงไว้ บางเทื่อเพิ่นเพิ่นรับอาการป่วยรับกรรมแทนเฮานะครับ เพราะว่าเฮาดูแลเพิ่นเพิ่นก็ตอบแทนเฮานะครับบ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงเพิ่นแบบ เพิ่นอยู่แบบบ่มีคุณมีหยังเด้คือสัตว์เลี้ยงพวกนี้เพิ่นจะรู้เพิ่นจะรับรู้ได้นะครับเฮามีไอ้กรรมมีเคราะห์หรืออีหยังสิเพิ่นจะรับเคราะห์รับกรรมแทนเฮานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้ใดสิว่างมงายก็ปล่อยผ่านนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบ่ได้ไอ้มอมเมาผู้ใดนะครับ ไม่ได้ชวนเชื่อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ